หนึ่งปี มี สิบสองเดือน หนึ่ง มกราคม สอง กุมภาพันธ์ สาม มีนาคม สี่ เมษายน ห้า พฤษภาคม หก มิถุนายน เจ็ด กรกฎาคม แปด สิงหาคม เก้า กันยายน สิบ ตุลาคม สิบเอ็ด พฤศจิกายน สิบสอง ธันวาคม